อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมารับประทานนะคะ ติ่มซำชื่อของเขาจริงๆคือเจ้าสัวติ่มซำหนึ่งหกแปดเข้ามาทางเมืองทองธานีร้านเขาจะอยู่ในตลาดอัศวรรณไนท์มาร์เก็ตค่ะเรามาคุยกับผู้จัดการร้านด้วยกันนะคะคุณธนัชศักดิ์วัชระมงคลศักดิ์แจ็คสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มองลงไปหิวเลยเจ้าสัวติ่มซำหนึ่งหกแปดเป็นสูตรแต้จิ๋ว เล่าความเด่นสิจ๊ะ
ร้านเจ้าสัวติ่มซำหนึ่งหกแปดนะครับ ผสมผสานไทยจีนนะครับ จะเป็นจีนแต้จิ๋วสูตรของอากงอาม่าของเรา คัดสรรวัตถุดิบอย่างดี ติ่มซำของเรานะครับนำขึ้นห้างนะครับ กระจายอยู่ในกรุงเทพเลยนะครับ ในวันนี้นะครับก็จะมีติ่มซำนะครับ จีบกุ้ง เป็นกุ้ง
ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เป็นกุ้งขาวเนาะ
ค่ะ
แล้วก็เอามาทำไซส์จัมโบ้ฮะเก๋ากุ้ง นำกุ้งขาวเนี่ยมาบดละเอียด แล้วก็เอามาห่อด้วยแป้งฮะเก๋านะครับ
ค่ะ
ส่วนแป้งฮะเก๋าทัฟเฟิลนะครับ ใช้เห็ดทัฟเฟิลเพื่อให้กลิ่นเนี่ยหอมขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับ ในส่วนของเสี่ยวหลงเปาก็จะใช้เป็นแป้งสดนำมาห่อด้วยหมูสับพร้อมกับน้ำซุป
ล้วนแล้วแต่เป็นเมนูเด็ดๆของอาหารแต้จิ๋วทั้งสิ้นไซส์แบบจัมโบ้ไม่ใช่ไซส์ปกติ
ต่อมานะครับจ้อปูเราก็จะใช้เนื้อปูม้านะครับคัดพิเศษสั่งตรงมาจากศรีราชาเลยนะครับห่อด้วยฟองเต้าหู้แล้วก็ทอดทานกับน้ำจิ้มบ๊วยสูตรต้นตำรับของเรา
กระเพาะปลาเป็นยังไงจ๊ะ
กระเพาะปลาแท้ๆนะครับจากเยาวราชนะคัดไซส์ใหญ่พิเศษนะครับนำมาตุ๋น
ค่ะ
ในหม้อนะครับที่ใส่กระดูกปลาเพื่อให้ลดความคาวของปลาลงนะครับแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยสีเหลืองทอง
ค่ะ ค่ะ
top up ด้วยไก่ไข่แล้วก็เนื้อปู
ที่สำคัญที่สุดเปาะเปี๊ยะสด
ปอเปี๊ยะสดนะครับแป้งมีความเหนียวและนุ่มไส้นะครับจะเป็นกุนเชียงถั่วงอกปูไข่นะครับ
และน้ำราดสูตรพิเศษของทางร้านเจ้าสัวติ่มซำจริงๆ
ต่อมานะครับก็คือไชเท้ากล้วยนะครับหรือขนมหัวผักกาดนะครับตัวไชเท้าเนี่ยก็คือคัดไซส์อย่างดีนะครับนำมาบดละเอียดใส่พร้อมกับธัญพืชนำมานึ่งพักไว้หลังจากนั้นเนี่ยก็จะนำมาทอดเสร็จปุ๊บก็เอามาผัดไฟแรงนะครับใส่กับถั่วงอกใบกุ้ยช่าย
ค่ะ ตัวขนมผักกาดของเขาเนี่ยเขาผสมธัญพืชลงไปขอบอกเลยว่าเลิศและผัดถึงไฟ
และก็สุดท้ายนะครับตัวบักกุเตนะครับเราจะใช้ซี่โครงหมูนำมาตุ๋นประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงกับสมุนไพรหรือยาจีนเนี่ยสิบกว่าชนิดนะครับซึ่งเป็นสูตรของทางร้านของเรานะครับเสิร์ฟพร้อมกับผักจะมีผักกาดหอมเห็ดเข็มทองนะครับ
ค่ะ ค่ะร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
เปิดทุกวันนะครับ แปดโมงเช้าปิด สี่ทุ่มครับ
หรีดขอการันตีเลยให้ร้านเจ้าสัวติ่มซำหนึ่งหกแปดเป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านเจ้าสัวติ่มซำหนึ่งหกแปด ตั้งอยู่ที่ถนนติวานนท์ภายในตลาดอัศวรรณไนท์มาร์เก็ต โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ เอส ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าค่ะ ที่ร้านเจ้าสัวติ่มซำหนึ่งหกแปด เพียงคุณแค่ใช้ เอ ไอ เอส Point หนึ่ง คะแนน ก็จะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือ Delivery ตรงกับทางร้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus นะคะ วันนี้ขอขอบคุณแฟนๆ รายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ อร่อยได้กับผลิตเล่เมจืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ